รู้จักแพทย์แผนจีนกันไหมคะ รู้หรือเปล่าว่าศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยมีมานานสืบทอดกันถึง 5,000 ปีเลยทีเดียวเชียว ศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเน้นรักษาโดยการอิงร่างกายของเรากับสภาพแวดล้อมและก็สังคม นั่นคือแนวคิดของการรักษาแบบองค์รวม หมายความว่าเราจะไม่ได้ดูแค่โรคเท่านั้น แต่เรายังดูถึงสภาพแวดล้อม สภาพสังคม ปัจจัยเพียงเล็กน้อยที่สามารถทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลจนก่อให้เกิดโรคได้ เพราะแพทย์จีนเชื่อว่าอะไรที่มากเกินไปหรืออะไรที่น้อยเกินไปเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องนำทุกอย่างมาเพื่อพิจารณาหาสาเหตุของโรค กลไกของโรค การป้องกันและวิธีการรักษาของโรคนั้นๆ จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแพทย์แผนจีน ก็คือแนวคิดที่ว่าเราควรรักษาโรคตั้งแต่ยังไม่เป็นโรค และถ้าเราเป็นโรคแล้ว เราก็ควรป้องกันไม่ให้โรคนั้นเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาไปนั่นเอง คลิปหน้าๆเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าแพทย์แผนจีนของเรามีวิธีการรักษาและดูแลร่างกายสุขภาพอย่างไร ไปดูกัน